บัญญัติการส่งเสริมวิทยาศาสตร์การวิจัยและนวัตกรรมฉบับที่พศครับซึ่งคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาร่างพระราชบัญญัติการอุดมศึกษาฉบับที่พศ ได้พิจารณาเสร็จแล้วนะครับ การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เป็นการพิจารณาในวาระที่สองครับซึ่งจะมีการพิจารณาเริ่มต้นตั้งแต่ชื่อร่างคำปรารภและเรียงตามลำดับมาตราจนจบร่างนะครับตามข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดครับ ขอเชิญท่านประธานกรรมาธิการแถลงได้เลยครับ
ครับ <coughs> กับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ กับผมนายสุประชัยใจสมุทรรองประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการอุดมศึกษาฉบับที่พศคนที่หนึ่ง ขอรายงานต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรดังนี้นะครับ ตามที่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ยี่สิบหกปีที่สองครั้งที่หนึ่งสมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่งเมื่อวันพุธที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ลงมติรับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติการส่งเสริมวิทยาศาสตร์การวิจัยและนวัตกรรมฉบับที่พศ ซึ่งคณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอ และให้คณะกรรมาธิการคณะเดียวกันกับที่พิจารณาร่างพระราชบัญญัติการอุดมศึกษาฉบับที่พศ เป็นผู้พิจารณากำหนด โดยกำหนดการแปรยติภายในสิบห้าวัน นั้นบัดนี้คณะกรรมาธิการวิสามัญได้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวเสร็จ สิ้นแล้ว โดยได้ให้ความสำคัญและนำคำอภิปรายของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวาระที่หนึ่ง ชั้นรับหลักการมาประกอบการพิจารณาโดยรอบคอบ ประกอบ ผลการพิจารณาเป็นดังนี้นะครับหนึ่ง ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ไม่มีผู้เสนอคำแปรยติ สองร่างพระราชบัญญัติการส่งเสริมวิทยาศาสตร์การวิจัยและนวัตกรรมฉบับที่พศซึ่งคณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอซึ่งมีหลักการสำคัญเพียงแก้ไขข้อความว่า ข้อตกลงให้ดำเนินการ โครงการพัฒนาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีหรือโครงการวิจัยและนวัตกรรม เป็น คำรับรองการปฏิบัติตามเงื่อนไขของการรับเงินอุดหนุนให้ดำเนินการให้ดำเนินโครงการพัฒนาวิทยา วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีหรือโครงการวิจัยและนวัตกรรม ทั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องกับร่างพระราชบัญญัติการอุดมศึกษาฉบับที่พศ ซึ่ง สภาแห่งนี้ได้มีการรับ รับรองไปแล้วนะครับซึ่งร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้มีเพียงสามมาตราครับคณะกรรมาธิการได้มีการพิจารณาและมีมติไว้ คงไว้ตามร่างเดิมทุกประการขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ขอเชิญ ฝ่าย เลขาครับดำเนินการเลยครับ
ชื่อร่างพระราชบัญญัติไม่มีการแก้ไข คำปรารภไม่มีการแก้ไข มาตราหนึ่งไม่มีการแก้ไข มาตราสองไม่มีการแก้ไข มาตราสามไม่มีการแก้ไข
จบการพิจารณาเรียงตามลำดับมาตราแล้วนะครับต่อไปเป็นการพิจารณาทั้งร่างครับเป็นการสรุปอีกครั้งหนึ่งว่า เรา มี ข้อแก้ไข อย่างหนึ่งอย่างใดหรือไม่นะครับตามข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบสองครับท่านสมาชิก จะมีการแก้ถ้อยคำหรือไม่ครับ หากไม่มีนะครับก็เป็นอันว่าจบการพิจารณาในวาระที่สองต่อไปเป็นการพิจารณาในวาระที่สามครับเพื่อให้สภาได้ลงมติว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบนะครับโดยไม่มีการอภิปรายตามข้อบังคับข้อหนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับก่อนลงมติผมขอตรวจสอบองค์ประชุมครับเชิญท่านสมาชิกแสดงตนครับ
สามเจ็ดศูนย์ แสดงตนครับ
ท่านสมาชิกแสดงตนครบถ้วนแล้วนะครับ เชิญครับท่านประธานวิปเชิญครับ ครบถ้วนแล้วนะครับผมขอปิดการแสดงตนครับ เชิญเจ้าหน้าที่แสดงผลครับ มีผู้เข้าร่วมประชุมทั้งสิ้นสามร้อยเก้าสิบหกบวกหนึ่งเป็นสามร้อยเก้าสิบเจ็ดท่านนะครับ ต่อไปขอถามมติจากที่ประชุมว่าจะเห็นชอบกับร่างพระราชบัญญัติการส่งเสริมวิทยาศาสตร์การวิจัยและนวัตกรรมฉบับที่พศหรือไม่นะครับ ขอเชิญท่านสมาชิกใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนครับผู้ใดเห็นชอบกรุณากดปุ่มเห็นด้วยครับท่านผู้ใดไม่เห็นชอบกรุณากดปุ่มไม่เห็นไม่เห็นด้วยผู้ใดเห็นควรงดออกเสียง เชิญท่านกดปุ่มงดออกเสียงครับเชิญท่านสมาชิกเลยครับ
สามเจ็ดศูนย์ เห็นด้วยครับ
มีท่านใดยังไม่ใช้สิทธิ์ไหมครับ ใช้สิทธิ์ครบถ้วนแล้วนะครับ เชิญแสดงผลเลยครับ มีจำนวนผู้ลงมติทั้งสิ้นสี่ร้อยบวกหนึ่งนะครับเป็นสี่ร้อยเอ็ดท่านเห็นด้วยสามร้อยเก้าสิบเจ็ดบวกบวกหนึ่งเป็นสามร้อยเก้าสิบแปดครับไม่เห็นด้วยศูนย์งดออกเสียงศูนย์ไม่ลงคะแนนเสียงสามครับเป็นอันว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบกับร่างพระราชบัญญัติการส่งเสริมวิทยาศาสตร์การวิจัยและนวัตกรรมฉบับที่พศนะครับ ต่อไปครับระเบียบวาระที่ สี่จุดสาม ครับ ร่างพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมฉบับที่พศ ซึ่งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการอุดมศึกษาฉบับที่พศพิจารณาเสร็จแล้วนะครับ การพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เป็นการพิจารณาในวาระที่สองครับ ซึ่งจะพิจารณาเริ่มต้นตั้งแต่ชื่อร่างคำปรารภและเรียงลำดับตามมาตราจนจบร่างตามข้อบังคับข้อหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับขอเชิญท่านประธานกรรมาธิการครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ กับผมสุประชัยใจสมุทรรองประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการอุดมศึกษาฉบับที่พศคนที่หนึ่ง ขอรายงานต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรดังนี้นะครับตามที่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ยี่สิบหกปีที่สองครั้งที่หนึ่งสมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่งเมื่อวันพุธที่สามกรกฎาคมสองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ได้ลงมติรับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมฉบับที่พศ ซึ่งคณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอ และให้คณะกรรมาธิการคณะเดียวกันกับที่พิจารณาร่างพระราชบัญญัติการอุดมศึกษาฉบับที่พศ เป็นผู้พิจารณา กำหนดการแปรยติภายใน สิบห้า วันนั้น บัดนี้คณะกรรมาธิการวิสามัญได้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวเสร็จสิ้นแล้ว โดยให้ความสำคัญและนำคำอภิปรายของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวาระที่หนึ่งชั้นรับหลักการมาประกอบการพิจารณาโดยรอบคอบ ปรากฏผลการพิจารณาดังนี้ หนึ่ง ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ไม่มีผู้เสนอคำแปรยติ สอง ร่างพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมฉบับที่พศ ซึ่งมีหลักการสำคัญเพื่อแก้ไขข้อความว่า ข้อตกลงการพัฒนาการอุดมศึกษาเป็นคำรับรองการปฏิบัติตามเงื่อนไขของการรับเงินอุดหนุนการพัฒนาการอุดมศึกษาทั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องกับร่างพระราชบัญญัติการอุดมศึกษาฉบับที่พศ ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้มีจำนวนทั้งสิ้นสี่มาตราครับท่านประธานคณะกรรมาธิการได้มีการพิจารณาและมีมติให้คงไว้ตามร่างเดิมจึงกราบเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาครับขอบพระคุณครับ
เชิญท่านเลขาดำเนินการต่อครับ
ท่านท่านท่านประธานครับ
ครับ
ท่านประธานครับ
ท่านอดิศรครับ
ผมอดิศรเพียงเกตเพื่อไทยครับ ด้วยความเคารพและเกรงใจอย่างยิ่ง เพราะกฎหมายมีความสำคัญผมขอสอบถามทางกรรมาธิการครับ ท่านศาสตราจารย์กิตติคุณบวรศักดิ์วันโนประธานกรรมาธิการทำไมไม่มาครับ หลายครั้งแล้ว ผมว่า งานสภาเป็นงานหลัก ผมเคยให้ข้อสังเกตว่าอย่าเอาคนนอกมาเป็นประธาน เมื่อหน้าสิวหน้าขวานแล้วก็ เขาก็หายไป ผมอยากถาม ทางกรรมาธิการว่าวันนี้ทำไมท่านไม่มา ไม่มามีใบลาต่อกรรมาธิการหรือเปล่าครับด้วยความเคารพครับ
เชิญนะเชิญนะ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ต้องขออนุญาตเรียนว่าเฉพาะวันนี้เนี่ยท่านศาสตราจารย์บวรศักดิ์ท่านเดินทางไปราชการที่ต่างประเทศ และที่ผ่านมาท่านอาจจะติดประชุม อื่นซึ่งซ้อนกัน และผมก็ทำหน้าที่แทนแต่อย่างไรก็ตามเราปรึกษาหารือกันอย่างใกล้ชิดครับ ทำงานกันเป็นทีมครับเหมือนเหมือนท่านอดิศรเนี่ยตอนที่ผมเป็นกรรมาธิการววเนี่ยท่านก็ให้คำปรึกษาหารือในลักษณะแบบเดียวกันกับที่ตอนประชุมตอนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะอยู่หรือไม่อยู่เนี่ยทำงานใกล้ชิดกันครับและท่านก็อัปเดตข้อมูลอยู่ตลอดเวลาครับก็เรียนว่า ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องการที่ท่านจะอยู่หรือไม่อยู่เพราะหลังจากนั้นท่านก็ได้ ทราบในเรื่องที่เรากำลังพิจารณากันครับขอบพระคุณครับ
เชิญฝ่ายเลขาเลยครับ
ชื่อร่างพระราชบัญญัติไม่มีการแก้ไข คำปรารภไม่มีการแก้ไข มาตราหนึ่งไม่มีการแก้ไข มาตราสองไม่มีการแก้ไข มาตราสามไม่มีการแก้ไข มาตราสี่ไม่มีการแก้ไข
จบการพิจารณาเรียงตามลำดับมาตราแล้วนะครับต่อไปเป็นการพิจารณาทั้งร่าง เป็นการสรุปอีกครั้งหนึ่งตามข้อบังคับข้อหนึ่งสามสองนะครับมีสมาชิกท่านใดจะขอแก้ไขถ้อยคำหรือไม่ครับ ถ้าไม่มีนะครับเป็นอันจบการพิจารณาในวาระที่สองครับต่อไปจะเป็นการพิจารณาในวาระที่สามนะครับเพื่อให้สภาได้ลงมติว่าจะเห็นชอบหรือไม่ โดยไม่มีการอภิปรายครับตามข้อบังคับข้อหนึ่งร้อยสามสิบสามก่อนลงมตินะครับผมขอตรวจสอบองค์ประชุมครับ
สามเจ็ดศูนย์แสดงตนครับ
แสดงตนครบทุกท่านแล้วนะครับผมปิดการแสดงตนนะครับเชิญเจ้าหน้าที่แสดงผลฮะ มีผู้เข้าร่วมประชุมทั้งสิ้นสามร้อยแปดสิบท่านบวกหนึ่งนะครับเป็นสามร้อยแปดสิบเอ็ดท่านครับ ครบองค์ประชุมครับ ต่อไป จะถามมติจากที่ประชุมนะครับ ว่าจะเห็นชอบกับร่างพระราชบัญญัติ ระเบียบบริหารราชการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัย และนวัตกรรมฉบับที่พศหรือไม่ครับขอเชิญท่านสมาชิกใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนเลยนะครับผู้ใดเห็นชอบกรุณากดปุ่มเห็นด้วยครับท่านผู้ใดไม่เห็นชอบกรุณากดปุ่มไม่เห็นด้วยท่านผู้ใดเห็นควรว่างดออกเสียงให้กดปุ่มงดออกเสียงนะครับเชิญท่านสมาชิกใช้สิทธิ์ฮะ
สามเจ็ดศูนย์เห็นด้วยครับ
มีท่านใดยังไม่ใช้สิทธิ์ไหมครับ ครบถ้วนแล้วนะครับขอปิดการลงมติครับ เชิญเจ้าหน้าที่ครับได้แสดงผลเลยครับ มีจำนวนผู้ลงมติทั้งสิ้นสามร้อยเก้าสิบเก้าบวกหนึ่งท่านนะครับเป็นสี่ร้อยท่านเห็นด้วยสามร้อยเก้าสิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นสามร้อยเก้าสิบแปดครับไม่เห็นด้วยศูนย์งดออกเสียงศูนย์ไม่ลงคะแนนเสียงสองครับเป็นนั้นว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบกับร่างพระราชบัญญัติระเบียบ บริหารราชการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมฉบับที่พศนะครับ ต่อไปครับระเบียบวาระที่ สี่จุดสี่ ครับร่างพระราชบัญญัตินโยบายเอ่อขออภัยร่างพระราชบัญญัติสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมฉบับที่พศครับซึ่งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการอุดมศึกษาฉบับที่พศ พิจารณาเสร็จแล้วนะครับการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เป็นการพิจารณาในวาระที่สองครับซึ่งจะพิจารณาเริ่มต้นตั้งแต่ชื่อร่างคำปรารภและเรียงลำดับจนครบมาตรานะครับจนจบร่างโดยร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยคณะกรรมาธิการไม่มีการแก้ไข และ ไม่มีผู้เสนอคำแปรยติดังนั้นผมจะให้กรรมาธิการที่ขอสงวนความเห็นไว้ได้อภิปรายเมื่อคณะกรรมาธิการได้ตอบชี้แจงจนจบแล้วจะเป็นการลงมติในมาตรานั้นๆนะครับตามมาตราเอ่อตามข้อบังคับข้อ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ ขอเชิญทางท่านประธานกรรมาธิการครับได้แถลงครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผม สุประชัยใจสมุทรรองประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาร่างพระราชบัญญัติการอุดมศึกษาฉบับที่พศคนที่หนึ่ง ขอรายงานต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรดังนี้นะครับ ตามที่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ยี่สิบหกปีที่สองครั้งที่หนึ่งสมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่งเมื่อวันพุธที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้ลงมติรับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติฉบับที่พศ ซึ่งคณะรัฐมนตรี เป็นผู้เสนอ และให้คณะกรรมาธิการคณะเดียวกันกับที่พิจารณาร่างพระราชบัญญัติการอุดมศึกษาฉบับที่พศเป็นผู้พิจารณากำหนดการแปรยติภายในสิบห้าวันนั้นวันนี้คณะกรรมาธิการวิสามัญได้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวเสร็จสิ้นแล้วโดยได้ให้ความสำคัญและนำคำอภิปรายของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวาระที่หนึ่งชั้นรับหลักการมาประกอบการพิจารณาโดยรอบคอบปรากฏผลการพิจารณาดังนี้หนึ่งร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ไม่มีผู้เสนอคำแปรยติสองร่างพระราชบัญญัติสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติฉบับที่พศ ซึ่งมีหลักการสำคัญเพื่อแก้ไขเพิ่มเติมในส่วนที่เกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการพิจารณางบประมาณด้านการอุดมศึกษาในการพิจารณาคำของงบประมาณของกองทุนเพื่อพัฒนาการอุดมศึกษาทั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องกับร่างพระราชบัญญัติการอุดมศึกษาฉบับที่พศ ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้มีจำนวนทั้งสิ้นสามมาตรา คณะกรรมาธิการได้มีการพิจารณาและมีมติให้คงไว้ตามร่างเดิมขอบพระคุณครับ
เชิญ เลขาดำเนินการต่อครับ
ชื่อร่างพระราชบัญญัติไม่มีการแก้ไข คำปรารภไม่มีการแก้ไข มาตราหนึ่งไม่มีการแก้ไข มาตราสองไม่มีการแก้ไข มาตราสามไม่มีการแก้ไข มีกรรมาธิการขอสงวนความเห็น
มาตราสามไม่มีการแก้ไขนะครับแต่ว่ามีกรรมาธิการขอ สงวนความเห็นครับเชิญกรรมาธิการครับ
ท่านประธานครับผมวรวัฒน์เอื้อประชกุลในฐานะของกรรมาธิการ เสียงข้างน้อย จริงๆเป็นประเด็นเดียวกันนะครับก็คือเรื่องของ งบประมาณด้านการอุดมศึกษาเพื่อพัฒนาความเป็นเลิศของสถาบันอุดมศึกษาและเพื่อพัฒนากำลังคนระดับสูงเฉพาะทาง ซึ่ง จริงๆ ไม่อยากให้ปิดกั้น นะครับแต่ก็ฟังเสียงของกรรมาธิการ ที่ผ่านมาในร่างพรบครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับ ก็คิดว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับก็ขอ ผ่านในประเด็นนี้ไปครับท่านประธานครับ
ท่านกรรมาธิการวรวัฒน์ไม่ติดใจนะครับ มาตรานี้ไม่มีการแก้ไขเมื่อกรรมาธิการขอสงวนความเห็น ไม่ติดใจนะครับ จึงไม่จำเป็นต้องลงมตินะครับ จบการพิจารณาเรียงตามลำดับมาตราแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นการพิจารณาร่าง และการสรุปอีกครั้งหนึ่งตามข้อบังคับข้อหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับ มีสมาชิกท่านใดจะขอแก้ไขถ้อยคำหรือไม่ครับ ถ้าไม่มีก็เป็นอันจบการพิจารณาในวาระที่สองครับ ต่อไปเป็นการพิจารณาในวาระที่สามครับเพื่อให้สภาได้ลงมติว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบโดยไม่มีการอภิปรายนะครับตามข้อบังคับข้อหนึ่งร้อยสามสิบสามครับก่อนลงมติผมขออนุญาตตรวจสอบองค์ประชุมครับเชิญท่านสมาชิกครับ มีท่านใดยังไม่ได้ แสดงตนไหมครับ ครบถ้วนแล้วนะครับเจ้าหน้าที่แสดงผลครับ มีจำนวนผู้เข้าร่วมประชุมทั้งสิ้นสามร้อยแปดสิบแปดท่านนะครับถือว่าครบองค์ประชุมครับ เชิญท่านสมาชิกได้ ใช้สิทธิ์ออกเสียง ลงคะแนนได้เลยนะครับผู้ใดเห็นชอบกับร่างพระราชบัญญัติ สภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติฉบับที่พศ ท่านผู้ใดเห็นชอบท่านกดปุ่มเห็นด้วยนะครับท่านผู้ใดไม่เห็นชอบกรุณากดปุ่มไม่เห็นด้วยท่านผู้ใดเห็นควรงดออกเสียงกรุณากดปุ่มงดออกเสียงครับเชิญใช้สิทธิ์ได้เลยครับ
สามเจ็ดศูนย์ เห็นด้วยครับ
มีท่านใดยังไม่ใช้สิทธิ์ไหมครับ ใช้สิทธิ์ครบถ้วนแล้วนะครับขออนุญาตปิดการลงมติครับเชิญเจ้าหน้าที่แสดงผลครับ มีจำนวนผู้ลงมติทั้งสิ้นสามร้อยเก้าสิบหกบวกหนึ่งท่านนะครับเป็นสามร้อยเก้าสิบเจ็ดเห็นด้วยสามร้อยเก้าสิบสามบวกหนึ่งเป็นสามร้อยเก้าสิบสี่ครับไม่เห็นด้วยศูนย์งดออกเสียงศูนย์ไม่ลงคะแนนเสียงสามนะครับ เป็นอันว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบกับร่างพระราชบัญญัติสภานโยบาย การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมฉบับที่พศนะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับขอบพระคุณทางคณะกรรมาธิการทุกท่านนะครับขอบพระคุณครับ